เขาบ่ใส่รองเท้าส้นสูงเขาบ่ต้องเป็นหยัง นี่ว่าเราไปเราไปหาตะปูแล้วเขา
อืม อันบ่แม่นผักชีลาวบ่
เออผักชีลาวมันวะ
เออผักชีลาว ผักชีลาว
ต้นหอม
อืมต้นหอม สะระแหน่คือหยังอืม
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจังไดสบายดีกันหรือเปล่าคะ เบิ่งแน่สามีซื้อแอปเปิลมาให้ลูกสาว ลูกสาวมากินแอปเปิลค่ะ Wilaiguyก็ลืมว่า จ้ำมะพริกเนาะค่ะจ้ำน้ำพริก มื้อนี้สามีกลับมาจากทำงานสามีก็เฮ็ดเบอร์เกอร์ให้กินค่ะ เมื่อยหลายเดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องการทำงานที่ทำงานให้ฟังอีกละค่ะ เสียงก็จะเป็นอ่อยๆแน่นะคะ Wilaiguyกำลังจะเก็บหม้อนั่นแต่ว่าน้ำ คือจะมีน้ำข้างในหม้อ Wilaiguyก็เลยปล่อยไว้หั่นก่อนจังซี่นะคะ ก็จะรกๆแน่นะคะก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ว่าสิมาลงคลิปก็บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อสิมาเว้าสู่กันฟัง ไปไสมาไสดอกค่ะก็สิมาเว้าเรื่องทำงานเก่าๆนี่แหละค่ะเพราะแต่ละมื้อนี่ Wilaiguyก็บ่ได้ไปไสหลายเมื่อวานก็ ไปกินข้าวกับหมู่ เป็นวันหยุดเมื่อวานนี่เป็นวันหยุดของ Wilaiguy Wilaiguyก็ไปกินข้าวกับหมู่ที่จริงน่ะเหนื่อยคือสิเป็นไข้นะคะ กว่าจะได้หยุด กว่าจะได้หยุดจังซี่นะคะหยุดก็ต้องทำงานบ้าน ที่จริงงานบ้านก็เฮ็ดทุกมื้ออยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ก็จะบ่ได้เฮ็ดเต็มที่นะคะ แล้วที่นี่พ่อหมู่บ้านหยุดก็ซักผ้าไปหลายรอบค่ะ ทุกคนซักผ้าไปสี่รอบสามรอบสี่รอบนี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็ทำงานบ้านเฮ็ดนู่นนี่นั่นล้างจานเฮ็ดเสร็จแล้วก็รีดผ้าลืมว่ารีดผ้านี่รีดผ้าเป็น ชั่วโมงเลยค่ะ ไปไหน ลูกสาว แต่งโตวปานแต่ผู้ชายเอาโหลด นั่นแหละค่ะขอโทษขออภัยหลายๆก็ มาเว้าก็เห็นลูกสาวกับ บ่ทักบ่ทายแม่ เมื่อวานแม่ก็บอกว่า เจ้าแม่ไปไปบ้านหมู่เจ้าคือบ่เห็นถามหาแม่ติเพิ่นว่าเอ้าแล้วแม่บ่ได้ไปทำงานบ่นึกว่าแต่แม่ไปทำงาน นั่นแหละค่ะก็กลับมาคือเก่า กลับมาเว้าบ่บ่บ่แล้วดอกค่ะ ทุกคนขอโทษขอโทษหลายๆ แล้วที่นี่เนาะ Wilaiguyก็เลยว่า เออ ไปบ้านหมู่ Wilaiguyไปบ้านหมู่เมื่อวานเพราะว่าหมู่ชวนมาหลายรอบแล้ว ถ้าบ่ไปอีกก็คือเขาสิบ่ชวนอีกแล้วล่ะคิดว่า เขาสิรำคาญ ชวนเธอได้ก็บ่ไปชวนเธอได้ก็บ่ไป รอบนี้เขาก็คือสิบ่ชวนอีกแล้วจังซี่นะค่ะ ก็เลยเออไป ไปก็ไปคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมู่สิบ่ชวนอีกหมู่สิบ่ชวนอีกก็เลยว่า ก็เลยไปเล่นกับหมู่เมื่อวานค่ะ ไปกินข้าวก็ไปบ่ดนดอกเพราะว่ามื้อนี้ Wilaiguy ก็ต้องไปทำงาน ที่แรก Wilaiguy ก็เห็นตารางงานเนาะ Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังเรื่อง การทำงาน Wilaiguy นี่แหละค่ะ มีคนมาคอมเมนต์เนาะค่ะว่า ที่ทำงานบ่มีระบบระเบียบก็จะเหนื่อยแน่ แล้วที่ทำงาน Wilaiguy น่ะ บ่มีหัวหน้า บ่มีหัวหน้าพนักงานทำความสะอาดนะคะบ่มี แล้วที่นี่ เพิ่นมาลงสมัคร ลงสมัครพนักงาน อ่าหัวหน้าเป็นหัวหน้า แล้ว Wilaiguy อยากบอกสู่กันฟังว่า Wilaiguy เฮ็ดงานมาตรงนี้ประมาณแปดเดือนเนาะค่ะแปดเดือนตั้งแต่เดือนตุลา ตั้งแต่เดือนตุลามาจนฮอดเดือนนี้เดือน มิถุนาเนาะเดือนนี้เดือนมิถุนา Wilaiguy ในช่วงระยะเวลาที่ อ่าพนักงานเพื่อนร่วมงาน ออกไปหมดทุกคนในช่วงแรกที่ Wilaiguy ทำงานได้สองเดือนเพื่อนร่วมงานก็ออกกันหมดทุกคนเหลือ Wilaiguy อยู่ผู้เดียว Wilaiguy ก็เฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวในระยะนั้นก็ เอ่อ เป็นเดือนแหละค่ะทุกคนเป็นเดือนแต่ว่าก็ยังดีที่ห้องมันบ่ได้หลายเพราะมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวเนาะ แล้วบางเทื่อก็มีหมู่มีหยังไปซอยแหน่นู่นนี่นั่น แล้วทีนี้ Wilaiguy ก็ Wilaiguy ก็ถามผู้นั้นถามผู้นี้จังซี่นะคะที่ถ้าใครติดตาม Wilaiguy ก็จะรู้เนาะค่ะว่า Wilaiguy มาเว้าเรื่องการทำงานของ Wilaiguy ให้ทุกคนฟังเรื่อยๆจังซี่เนาะแล้วทีนี้ก็ Wilaiguy ก็รู้สึกว่า Wilaiguy เออ Wilaiguy เฮ็ดงานมากก็ Wilaiguy ก็รู้รู้งานดีอยู่สำหรับอยู่ในนี่ Wilaiguy รู้งานดีขนาดผู้จัดการแท้ๆสั่งของน่ะสั่ง สั่งของน่ะก็ยังบ่ครบจักเทื่อสั่งผิดๆสั่งถูกๆสั่งลืมสั่งของก็บ่ค่อยมาครบสั่งแบบโดนกว่าสิมากว่าสิได้แบบนั้นก็มี Wilaiguy ก็บ่ได้รู้ดอกว่าเพิ่นจักสั่งแบบใดของเพิ่น แต่นี่มามือบ่จักมือมานี่เพิ่น ลงสมัครหัวหน้าหัวหน้าแม่บ้าน และที่นี่ Wilaiguy บ่รู้ดอกค่ะทุกคน Wilaiguy บ่รู้แต่เพื่อนร่วมงาน Wilaiguy มาเว้าสู่ Wilaiguy ฟัง มาบอกว่า Wilaiguy ข่อยเห็นเขาลงสมัครหัวหน้าแม่บ้านเป็นหยังเจ้าคือบ่ลงเป็นหยังเจ้าคือบ่สมัคร ในเมื่อพวกข่อยก็ตามเจ้าอยู่แล้วพวกข่อยก็ คือว่าเฮ็ดตามเจ้าอยู่แล้วที่เจ้าสั่ง เจ้าเฮ็ดงานทุกอย่างอยู่แล้วแล้วเป็นหยังเจ้าคือบ่ไปสมัคร Wilaiguy ก็เลยเออ เนาะ Wilaiguyก็คิดอยู่เอะใจอยู่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่มาถาม ถ้าเพิ่นอยากให้ Wilaiguyเป็นเป็นหยังเพิ่นคือบ่มาถามแม่นบ่คะแต่บางเทื่อก็คิดในแง่ดีว่าเออเขาย้านเฮาเมื่อยกว่านี้หรือเขาอีหยังแต่ว่าตามเป็นจริงแล้วเพิ่นก็ต้องมาถามเฮาแน่ว่าเฮาอยากเป็นบ่แม่นบ่คะเพราะเฮาก็รู้งานก็แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เชื่อใจเฮาในระยะเวลาที่เฮาเฮ็ดงานมาเพิ่นก็บ่ได้คิดว่า Wilaiguyเฮ็ดงานเป็นจังซี่นะคะเพิ่นก็สิคิดว่าพนักงานที่ว่ามาเฮ็ดนำกันที่เฮ็ดงานแล้วนู่นนี่นั่นก็คือเพื่อนร่วมงานทุกคนเฮ็ดงานนำกันจังซี่นะคะที่จริงมันบ่แม่น เพราะก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่าเป็นหยังคือบ่แม่นเพราะ Wilaiguyป่วยสองมื้อ Wilaiguyหยุดสองมื้อในช่วงนั้นที่บ่มี Wilaiguyที่ เอ่อ Wilaiguyบ่ได้ไปในช่วงนั้น ก็เขาก็จะวุ่นวายห้องก็บ่แล้วนู่นนี่นั่นนะคะถ้าสมมุติว่า อ่า Wilaiguyบ่ไปแล้วก็คนน้อยจังซี่นะคะค่ะ Wilaiguyบ่ได้ไปแล้วก็คนน้อยคนทำงานน้อย แล้วทีนี้ Wilaiguyก็เลยเออสองมื้อสามมื้อที่แล้ว Wilaiguyก็เลยยื่น Wilaiguyก็เลยไปถามผู้จัดการว่า Wilaiguyคิดว่า Wilaiguyเป็นจั่งใดแน่ Wilaiguyอยากจะ อ่าสมัครเห็นว่าลงสมัครหัวหน้าแม่บ้าน Wilaiguyอ่าถามความคิดเห็นจังซี่นะคะว่าข่อยพอสิเป็นได้บ่ก็เลยว่าสิเออก็ลองลองเบิ่งติล่ะเพิ่นจั่งซี้ก็ลองเบิ่งติล่ะ ก็สมัครเพิ่นว่าจั่งซี้ก็สมัครก็เขียนจดหมายมาหาข่อยเขียนจดหมายมาหาข่อยว่าอยากเป็นนั่นนู่นนี่นั่น แล้วทีนี้ Wilaiguyก็เลยให้สามีนี่เขียนจดหมายให้ พอเขียนจดหมายให้สามีเขียนจดหมายให้ Wilaiguyก็เลยเอาจดหมายไปส่งเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ส่งต่อหน้าต่อหัวหัวหน้าเลยดอกก็ให้พนักงานในหั้นเอาไปให้เพราะ Wilaiguyยุ่งทำงานเนาะค่ะ Wilaiguyก็เลยบ่ได้ เอ่อไปส่งเองแล้วทีนี้ก็เลยบ่ได้ถามนำแหละก็บ่ทันได้เจอกันจักเทื่อว่าจั่งใดว่าเพิ่นจะให้ Wilaiguyเป็นหรือบ่เป็นจั่งซี้นะคะ และทีนี้เพิ่นก็บอกว่าแต่งานมันก็ต้องหนักขึ้นเด้องานมันต้องหลายขึ้นต้องเฮ็ดตารางงานนู่นนี่นั่นต้องสั่งของนู่นนี่นั่น Wilaiguyก็เออทุก Wilaiguyก็เฮ็ดทุกอย่างอยู่แล้วจั่งซี้นะคะในเมื่อที่เฮ็ดทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าเป็นแค่พนักงานทั่วไป ได้เงินส่ำกันกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นแต่ Wilaiguyได้ต้องเฮ็ดงานหนักกว่าหมู่จั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็รู้สึกว่าเออ แล้วถ้าเอาบ่เอาก็แล้วอีกเรื่องนึงแล้วมื้อนี้ Wilaiguyก็มาเจอศึกหนักอีกศึกหนักคือหยัง คล้ายๆคือเพิ่นแกล้งเลยคล้ายๆคือเพิ่นแกล้ง Wilaiguyเลยบ่เข้าใจว่า Wilaiguyเฮ็ดงาน มา เฮ็ดให้ขนาดนี้ ที่ตอนเพิ่นบ่บ่มีคนน่ะเพิ่นก็โอ้ยถ้าบ่มี Wilaiguyเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ จะเฮ็ดจั่งถ้าบ่มี Wilaiguyนี่สิเฮ็ดจั่งใดเว้ากับเฮานี่เออเว้ากับเฮาตอนที่ฮะตอนที่เพิ่นบ่มีคนเพิ่นเว้ากับเฮานี่ คือแบบว่าเออดีใจที่เฮาซอยแต่พอเพิ่นมีคนปึ๊บ เพิ่นก็ลดงาน Wilaiguy นะคะ มาอาทิตย์นี้เพิ่นก็ลดงาน Wilaiguy ให้ Wilaiguy เฮ็ดงานสองมื้อโอ้ให้ Wilaiguy หยุดสองมื้อทั้งที่ Wilaiguy ก็ขอเพิ่มหกมื้อเพราะว่าคนคนมันหลายขึ้น Wilaiguy บางสี่คนมันหลายขึ้นนี่ Wilaiguy ของานเพิ่มได้บ่เออตอนนั้นเพิ่นก็เออตกลงนู่นนี่นั่นตกลงเฮ็ดเฮ็ดไปฮอดห้าโมงก็ได้นู่นนี่นั่นแบบบ่มีอีหยังรับประกันเลยทุกอย่างนี่ตั๋วทุกอย่างจังซี่นะคะตั๋วทุกอย่างเฮ็ดงานก็บ่ได้ฮอดห้าโมงทุกอย่างเลยแถมมาลดงานอีกมื้อนี้แถมมื้อนี้สิเว้าสู่กันฟังมื้อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่ห้องแค่สิบสี่ห้องคนงานทำความสะอาดสี่คนทุกคนคิดเบิ่งมื้อนี้ทั้งตึกรวมกับลูกค้าอยู่เป็นยี่สิบประมาณยี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเกือบอ่าทั้งตึกนะคะทุกคนเกือบทั้งตึกเกือบประมาณทั้งตึกแต่ว่าลูกค้าก็เฮ็ดประมาณเฮ็ดไปประมาณยี่สิบห้าห้องประมาณยี่สิบห้าห้องที่เฮ็ดลูกค้าเฮ็ดเฮ็ดทั้งห้องนี่คือยี่สิบเอ็ดห้องแต่ให้เฮ็ดสองคน Wilaiguy แบบอึ้งไปเลย Wilaiguy อึ้งเลย Wilaiguy ก็เลยจ่มกับอ่าพนักงานอยู่หัน Wilaiguy ว่าไผเป็นคนเฮ็ด Wilaiguy ฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นก็คือสิไปเว้ากัน Wilaiguy เว้าจั่งซี้เลยไผเป็นคนเฮ็ดตารางงานเมื่อวานห้องแค่สิบสี่ห้องเจ้าให้ตั้งสี่คนมื้อนี้ยี่สิบเอ็ดห้องอันนี้คือบ่รวมลูกค้าอยู่เจ้าให้เฮ็ดแค่สองคนแล้วก็ต้องเร่งนำได้ค่ะทุกคนต้องให้แล้วภายในบ่ายสามจังซี้นะคะลูกค้าเข้าจังซี้นะแล้วส่งคนขึ้นมาซอยก็มาส่งตอน Wilaiguy สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วแล้วคนขึ้นมาซอยก็ซ้ำว่ามาเพิ่มภาระเพราะบ่ฮู้อิหยังเลยคือพอขึ้นมาน่ะมาแบบคล้ายๆคือมาเพิ่มภาระคือมาเพิ่มงานให้เฮาจังซี้นะคะทุกคน Wilaiguy แบบโอ้ยแบบพอใกล้สิแล้วแล้วกลับกลายเป็นว่าต้องมาเฮ็ดงานเพิ่มอีกแบบนี้นะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มา Wilaiguy ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ค่ะทุกคนก็มาจ่มให้ฟังอีกเลยค่ะเรื่องทำงานมันเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีคนสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่ออกเดี๋ยว Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังนะคะอาจจะมีคำถามนี้ขึ้นมาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย